ท่านก็บอกเป็นห่วง นะครับแล้วก็ ท่านก็นะครับ ก็ได้ ได้รายงานท่านนะครับ ให้มาหลังจากลอยกระทงกันไปแล้วนะครับก็ บัดนี้พัฒนาเชิงปฏิบัติการเพิ่มประสิทธิภาพงานด้านสุขภาพสัตว์นะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับคนนะครับขอให้สัมมนาการสัมมนา ครับก็ วันนี้ต้อง กรมปศุสัตว์เนี่ยได้ตรวจเข้มนะครับในเรื่องของโรค African Swine Fever นะครับ ซึ่ง เป็นโรคที่ ทำความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรนะครับในต่างประเทศนะครับ เป็นอันมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย จะขอแจ้งนะครับ ให้กับทุกท่านทราบว่านะครับ ได้รับรายงานนะครับจากสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาตินะครับกรมปศุสัตว์นะครับว่า มีการยืนยันนะครับว่า มีการตรวจนะครับด้วยวิธี Real Time พี ซี อาร์ นะครับและก็ Sequencing ซึ่งเป็นวิธีการตรวจไวรัสนะครับพบนะครับ การปนเปื้อนสารพันธุกรรมของเชื้อนะครับโรคอหิวาต์สุกรนะครับ ในผลิตภัณฑ์ไส้กรอกนะครับที่ด่านกักกันสัตว์ท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ตรวจยึดน้ำหนักประมาณแปดร้อยกรัม จากนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาจากเมืองเฉินตู สาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยสายการบินเสฉวนแอร์ไลน์เที่ยวบิน สาม ยู แปดสองแปดเจ็ด และส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ ตามมาตรการตรวจสอบนะครับที่เข้มงวด ในสินค้าและนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงที่พบการระบาดของโรคเพื่อเป็นการควบคุม และการป้องกันโรคมิให้เข้ามาระบาดภายในประเทศ ซึ่งจากการตรวจพบสารพันธุกรรมของเชื้อดังกล่าวในผลิตภัณฑ์จากสุกรที่นักท่องเที่ยวนำติดตัวมาด้วยนะครับประเทศไทยนับเป็นประเทศที่สาม ในเอเชีย ต่อจากเกาหลีใต้และญี่ปุ่น ที่สามารถจะตรวจพบภัยคุกคามดังกล่าวได้ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับในวันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรมปศุสัตว์ ได้จัดการซ้อมแผนการรับมือโรคอหิวาแอฟริกา โรคอหิวาแอฟริกันนะครับในสุกร ตามแผนที่จัดขึ้นนะครับโดยผู้ปฏิบัติงานตั้งแต่ระดับ อำเภอจนถึงระดับปศุสัตว์เขตนะครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนทั้งหมดประชุมการซ้อมแผนในภูมิภาคคือในเรื่องของแผน ได้มีกำหนดนะครับมาตรการนะครับความสำคัญ กับโรคดังกล่าวพร้อมกับผลักดันในรัฐบาลให้เป็นวาระแห่งชาติซึ่งตอนนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อยกเป็นวาระแห่งชาติเพื่อที่จะได้บูรณาการเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายนะครับ ก็ขอให้เกษตรกรนะครับหรือ Biosecurity นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยต้องตรวจสอบแหล่งที่มาของ ที่นำมาที่มันมาจากสุกรนะครับหรือนำผลิตภัณฑ์นะครับเข้ามาได้นะครับนอกจากนี้นะครับสุดท้ายก็คือว่านะครับและก็มีสุกรตายผิดปกตินะครับให้แจ้งเจ้า